อืม อ่ะมาฝึกกินกันต่อนะครับสำหรับกินซอยจุแล้วต้องมีกระเทียมด้วยเนาะ อืม เผ็ดดีกระเทียมแล้วก็พริกนะครับแล้วก็ผัก <laughs> ลองกินดูนะครับ
ไม่ดูซื้อรถดี
น้ำจิ้มที่เราใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว อืม มันยังไม่สุกครับ อืม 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 ตับหวานครับอืม อร่อยอยู่นะอืมตับหวาน นี่ก็ เดี๋ยวเขาปรุงยังไงบ้างก็ไม่รู้อะเพราะว่าเราก็ส่วนมากเราจะกินผักนะครับเนื้อเราไม่ค่อยได้กินนะครับ เราต้องมาฝึกกินเนื้ออยู่นะครับตอนนี้ <laughs> อืม ก็อร่อยนะครับสรุปว่าก็อร่อย อร่อยมากอยู่นะครับ ลองกินดู อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าอะไร
ผักคิ้ว
ผ้าขี้ริ้วเหรอ เดี๋ยวลองเอาผ้าขี้ริ้วนี่ไปจิ้มดูครับ
คิ้วคิ้ว
อืม อืม ก็กรุบๆดีนะครับ เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวก่อนจะจวดก่อนทีหนึ่งก่อน จวด <laughs> ถ้าไม่จวดก็คงจะกินไม่ไม่ได้นะ <coughs> ต้องฝึกกินก่อน ต่อไป ลองกินตัวเนื้อที่เป็นเนื้อสีแดงๆเนี่ยนะครับ <coughs> เนื้อดิบนะครับ ลองกินลองจิ้มดูเลย เอ๊ะแต่แปลกแฮะทำไมมันไม่คาวล่ะ <coughs> ไม่รู้คุณพันละเมียทำยังไงนะครับไม่คาวนะครับ อือหือ อืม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  อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นขม ไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยนะครับ อืม อืม ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูเผื่อใครไม่เคยกินนะครับ จะได้ลองฝึกกินดูนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ สำหรับเนื้อ นี่เป็นเนื้อวัวเนาะ
ไม่วน
เนื้อวัวซอยจุนะครับ นี่เป็นตับ นี่เป็นตับนะครับ อร่อยมากเลยครับเนี่ย ตอนนี้ก็กินละกิโลละสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ช่วงนี้ อย่างว่าแหละ อืม ของอร่อยมันก็ต้องแพงหน่อยนะครับ อืม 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 นี่เราไปทำสเต็กได้ไหมเนี่ย เหมือนสเต็กแล้วนะเนี่ย โอเค เนื้อมันแพงอย่ากินบ่อย <laughs> นานๆก็กินบ้างทีนึงนะครับ เพราะว่าราคา แพงเนาะ <laughs> เยี่ยมมากเลย นานๆกินทีนึงนะครับ อย่ากินบ่อยนะครับ เดี๋ยวตังค์หมดกระเป๋า <laughs> ซอยจุ